สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ ในวันที่ฝนตกนะคะ ตกมาทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ก็แม่น้อยก็ อ่ายังขายผ้าถุงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักไลน์ได้นะคะ ค่ะแม่น้อยได้ไป ทำไปสั่งเขาทำเขาเรียกว่ากี่นะคะ กี่ไว้เพื่อที่จะมาทอหูกเองนะคะ ก็นี่แหละค่ะได้ได้มาแล้วนะคะ ยายก็ให้เขาไป เอาฟืมไปทำนะคะทำฟืมทำนั่นน่นนี่นะคะ มาประกอบกันนะคะ เพื่อที่จะได้ทอหูกเองที่บ้านตัวเองนะคะ แล้วก็จะได้ลดต้นทุนในการที่จะ ไปซื้อคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ แบบว่าไปไปเอาที่กับยายกับป้าๆกับพี่ๆน้องๆมาก็ก็ได้อยู่นะคะ ถ้ามีลายไหนสวยๆก็ จะนำมาเสนอพ่อๆแม่ๆนะคะ แต่ว่า หลักๆเองก็อยากทำเป็นด้วยค่ะ แล้วก็แม่น้อยก็อยากฝึกนะคะ อยากฝึกทอผ้านะคะ อยากอยากฝึกทอเองด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยให้ ก็เลยลงทุนไปนะคะ ลงทุนอ่า ได้กำไรขนมหรือว่าได้กำไรอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปต่อทุนโดยไปซื้อได้ซื้อหูกซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาผสมผสานกันสะสมเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เลยมาเป็นหูกให้ยายได้ทอนะคะ แล้วตัวเองก็จะได้ฝึกทำด้วยอย่างนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ในวันที่ฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะค่าพรบแม่น้อยพรบแล้วก็ภาษีของแม่น้อยนะคะ จะมาแล้วนะคะ ในวันที่เก้านี้นะคะ แม่น้อยก็ต้องเร่งหาเงินนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะคะ แต่ก็ต้องหานะคะ เพื่อที่จะได้ไปต่อทะเบียนภาษีพรบนะคะ ถ้างั้นเราก็จะขับรถไปไหนมาไหนลำบากนะคะ ตำรวจเอาเราสัก เออทีละห้าร้อยเลยนะคะ ถ้าเขาจับได้ว่าเราไม่ต่อภาษีพรบนะคะ นั่นแหละค่ะ ขนมที่ไปขายนะคะ ที่ส่งที่ร้านค้านะคะ ฝนตกบ่อยมากเลยค่ะ ก็ทำให้ขายไม่ค่อยดีนะคะ กะว่าจะเอาตรงนั้นล่ะค่ะมาจ่ายค่าภาษีพรบแต่ก็ไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ ก็เลยต้องดิ้นรนหาที่อื่นมาเพื่อที่จะได้มาต่อภาษีพรบนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะที่ไปที่มานะคะ ถึงจะ เร่งหาเงินนะคะ เร่งทุกวิถีทางนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ดูกันต่อไปนะคะเนี่ยค่ะ วันนี้ก็ดูแลเด็กๆในวันที่ฝนตกนะคะ ในวันที่ฝนตกก็เนี่ยค่ะ ดูแลเด็กๆให้อาหารเด็กๆ แล้วก็ทำหูกกับยายนะคะ ยังไม่เสร็จหรอกค่ะ เพราะว่าขั้นตอนเยอะมากนะคะ ขั้นตอนเยอะมากค่ะ แต่ก็ค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะ เพราะมันเป็นงานฝีมือนะคะ เป็นเป็นงานที่ลงรายละเอียดนะคะเนี่ยค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆบ้านสามบุญด้วยนะคะ เพราะว่า ช่องก็ยังไม่ผ่านนะคะ ช่องก็ยังไม่ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube เลยค่ะ โอ้ ยากอยู่นะคะ กว่าจะได้มานะคะ ถือว่าใช้เวลาใครที่ผ่านแล้วถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะแม่น้อยขอชื่นชมนะคะเก่งที่สุดเลยค่ะที่ทำชั่วโมงได้ที่ทำผู้ติดตามได้อย่างนี้นะถือว่าทุกท่านเก่งมากเลยนะคะเหลือแค่แม่น้อยนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะอันนี้ก็หมากบัวสำหรับแม่น้อยกินนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีปิ้งไก่ของน้องบุญรอดกับน้องเตี้ยนะคะเนี่ยค่ะขอบพระคุณค่ะ